สวัสดีครับเพื่อนๆชาวบ้านเขาเมืองเราทุกท่านครับผมจิตรเกษมงามนินอาจารย์หลังกลับมาพบกันเช่นเคยนะครับวันนี้จะมาชวนคุยเรื่องเรือดำน้ำในลักษณะของประวัติศาสตร์อันยิ่งใหญ่นะครับ ของเรือดำน้ำนะฮะก็ เอ่อเราทราบกันดีว่าประเทศที่มี เรือดำน้ำขนาดยักษ์จำนวนมากที่สุดในโลกนะฮะก็คือสหรัฐอเมริกานะครับ แล้วก็รัสเซียนะครับตอนนี้ก็ จีนก็ตามมาติดๆนะฮะแล้วก็ทางสหราชอาณาจักรอังกฤษกับฝรั่งเศสก็จะมี เรือดำน้ำขนาดยักษ์ หลายลำเหมือนกันแล้วก็กำลังต่อเพิ่มอีกนะครับ เวลาเราพูดถึงเรือดำน้ำ ขนาดยักษ์เนี่ยก็ต้องขอให้เข้าใจตรงกันนะว่า เรือดำน้ำขนาดยักษ์ก็คือประมาณความยาวสักเกือบๆสองสนามฟุตบอลต่อกันนะครับ เรือดำน้ำพวกนี้ก็จะเป็นเรือดำน้ำที่ขับเคลื่อนด้วย พลังงานนิวเคลียร์นะครับก็คือมี เตาปฏิกรณ์พลังงาน พลังงานนิวเคลียร์อยู่บน เรือนะฮะเพื่อทำหน้าที่ เป็นส่วนหนึ่งในการสร้างพลังงานเพื่อไปกำเนิดกระแสไฟฟ้านะฮะเพื่อนำไฟฟ้าไปใช้ ในส่วนต่างๆของเรือรวมรวมถึงไปใช้ใน การจ่ายให้กับมอเตอร์เพื่อที่จะนำไปปั่นใบพัด เพื่อให้ใบพัดหมุนแล้วก็เรือก็จะเคลื่อนที่ไปได้นะครับ เรือพลังเรือดำน้ำพลังงานนิวเคลียร์ไม่ต้องเติมเชื้อเพลิงนะฮะเพราะว่า ใช้ นิวเคลียร์นี่ก็นานนะฮะเพราะนิวเคลียร์นี่ปกติมันก็ร้อนของมันอยู่แล้วนะครับก็เอาความร้อนเนี่ยมาสร้างพลังงานนะครับ ถ้าย้อนกลับไปดูประวัติศาสตร์ ริเริ่ม จุดริเริ่มของเรือดำน้ำเนี่ยมันย้อนกลับไปนานมากท่านผู้ฟัง แต่เอาคร่าวๆแล้วกันว่าเรือดำน้ำเนี่ย ก็สมัยสักประมาณสมเด็จแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราชนะฮะก็ มีชาวดัตช์เนี่ยหัวใส สมองใสนะฮะก็เป็นคนคิดค้นเรือดำน้ำลำแรกแต่ใช้ พลังเท้าของคนเนี่ยปั่นนะฮะเป็นเรือดำน้ำแบบคนเดียว นะครับครับ ใช้ใช้คนเดียวปั่นไปแล้วก็เข้าไป จะทำเข้าไปจารกรรมใต้เรือรบเรือเรือสำเภาขนาดยักษ์ นะของรัฐบาลหรือของข้าศึกเนี่ยนะฮะเพื่อ จะเอาเอาระเบิดไปวางอะไรทำนองนี้นะครับ แล้วก็มาจนถึงยุคก่อตั้งประเทศสหรัฐอเมริกานะครับเมื่อสองร้อยกว่าปีที่แล้วก็ มีสงคราม ประกาศอิสรภาพระหว่างอเมริกากับอังกฤษนะครับก็อังกฤษเนี่ยเรือรบ กองเรือรบอังกฤษนี่เกรียงไกรมากนะครับก็อเมริกาก็สู้ทุกทางนะฮะแล้วก็พยายามจะตัด การส่งกำลังบำรุงส่งอาวุธยุทโธปกรณ์ของอังกฤษที่มาสู้รบกับคนอเมริกันคือคนอังกฤษที่มาอยู่นั่นแหละนะฮะ นะก็พยายามก็ก็สร้างเรือดำน้ำชื่อเตอร์เทิลที่แปลว่าเต่านะครับ นั่งได้สองคนนะใช้พลังเท้าถีบเหมือนกัน นะฮะเพื่อที่จะไป เอาเอาระเบิดเนี่ยไปวางอยู่ใต้พวกเรือ เรือเรือเรือสำเภายักษ์นะฮะของอังกฤษเพื่อที่ทำลายนะระเบิดทำลายนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็ เรือดำน้ำก็ใช้เยอะนะฮะในสงครามโลกครั้งที่หนึ่งนะครับก็ไม่ค่อยมีใครพูดถึงเท่าไหร่นะครับ แล้วก็แต่จริงๆแล้วเรือดำน้ำก็ ในยุคที่มาใช้แบบ การขับเคลื่อนโดยเครื่องยนต์ดีเซลเนี่ย ก็มาเริ่มกันตรงแถวๆประมาณสงครามโลกครั้งที่สองนะครับอันนี้ก็เป็นเรียกว่าเป็นยุค เป็นยุค modern submarine นะฮะเป็นยุคเรือดำน้ำยุคใหม่นะฮะก็เริ่มต้นประมาณแถวๆตอน สงครามโลกครั้งที่สองนะครับก็มาดูตรง เกร็ดประวัติศาสตร์ตรงสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยนะประมาณปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด เนี่ยนะครับ สนุกมันมีความสนุกน่าสนใจที่อยากเอามาเล่าให้ท่านผู้ฟังฟังนะครับก็คือ เป็นสงคราม สงครามเรือดำน้ำระหว่างอเมริกากับเยอรมันนะครับ คือตอนสงครามโลกครั้งที่สองกำเนิดขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเก้า เนี่ยนะครับอเมริกานี่ยังไม่ได้เข้าสู่สงครามนะฮะตอนนั้นก็ เยอรมันก็ทยอยยึดประเทศต่างๆในยุโรปได้หลายประเทศนะฮะแล้วก็คืบคลานมาเรื่อยๆจนกระทั่ง ยึดฝรั่งเศสได้นะครับแล้วก็ ใช้ เมืองท่าของฝรั่งเศสเนี่ยอู่ต่อเรือต่างๆอะไรเงี้ยเป็นฐานทัพเรือ ของเยอรมันนะครับเพราะปกติเยอรมันเนี่ยเขาจะ มีทางออกทะเลอยู่ทางบอลติกนะฮะคือออกทางด้านนู้นน่ะด้านฟินแลนด์นะฮะคือเขาไม่ได้ออกตรงตรง โดยตรงกับมหาสมุทรแอตแลนติกนะไม่เหมือนพวกอังกฤษฝรั่งเศสสเปนอะไรพวกนี้นะครับเพราะฉะนั้นก็พอยึดฝรั่งเศสได้ก็ใช้ประเทศฝรั่งเศสใช้ท่าเรือในฝรั่งเศสนั่นแหละเป็น ฐานทัพเรือนะครับแล้วก็ อังกฤษเนี่ยก็จะโดยนายกรัฐมนตรีวินสตันเชอร์ชิลเนี่ยก็พยายามดึง ดึงอเมริกาให้มาช่วยอังกฤษในการรบกับเยอรมันเพราะว่า ยุโรป falling หมดแล้วนะฮะยุโรปหลายประเทศก็ถูกพูดง่ายว่า ฝรั่งเศสก็น่าจะเป็นปราการด่านสุดท้ายนะฮะที่ตกเป็นของเยอรมันนะฮะแล้วก็ ก็เหลือลูกไก่ คนสุดตัวสุดท้ายก็คืออังกฤษที่เป็นเกาะที่แยกออกไปจากแผ่นดินใหญ่นะครับก็จะ เป็นที่มั่นสุดท้ายของยุโรปแล้วล่ะนะครับ อังกฤษก็ตัวหัวเดียวกับเทียมลีบนะก็ต้องไปชวนอเมริกามาช่วยรบ นะครับ มาช่วยรบอเมริกาก็ไม่ค่อย อยากมาช่วยรบเท่าไหร่นะฮะเพราะมันเป็นสงครามของยุโรปนะฮะแต่ว่า อเมริกาก็อยากขายของนะครับ วินสตันเชอร์ชิลนี่เก่งนะฮะพอไปอ่านประวัติศาสตร์ถึงได้รู้ว่า สุดท้ายได้ดึงอเมริกาเข้ามาร่วมโหจมท้ายได้เพราะว่าวินสตันเชอร์ชิลเนี่ย ไปทำสัญญาในลักษณะของ เช่าซื้ออาวุธ <laughs> คืออังกฤษไม่มี ช่วงสงครามนี่ก็ไม่มีเขาเรียกหมดปัจจัยแล้วนะฮะแต่อาวุธก็ต้องใช้นะ เครื่องอาวุธยุทโธปกรณ์ก็ต้องใช้แล้วก็โอ้โหเยอรมันนี่เขาผลิต ได้เยอะกว่าเยอะนะอังกฤษผลิตไม่ทันนะฮะ เทคโนโลยีก็ก็เลยต้องไปเอาของอเมริกามาช่วยเงินก็ไม่ค่อยจะมี นะเพราะว่ามัน ข้าวยากหมากแพงในยุคสงครามนะครับอเมริกาก็ไม่ค่อยอยากจะช่วยก็ใช้วิธีเออผมมันคิดเองนะฮะ อ๋อเป็นลักษณะไปเช่าซื้อเข้ามาอเมริกาก็คงอยากขายของแหละสุดท้ายก็ผีซ้ำด้ามพลอยก็มาช่วย ต้องต้องส่งทหารมาช่วยรบด้วยนะไม่งั้นเดี๋ยวจะ หมดสูญสิ้นถ้าอังกฤษเป็นของเยอรมันไปก็หมดทุกอย่างนะหมดทั้งเทคโนโลยีด้วยเพราะว่า อาวุธหลายๆอย่างที่อังกฤษใช้อยู่ในขณะนั้นเพื่อตั้งรับกับเยอรมันเนี่ยก็เป็นอาวุธจากอเมริกา ด้วยนะเพราะฉะนั้นถ้า อังกฤษแพ้ก็คงจะ ความลับทางการทางยุทโธปกรณ์ทาง อะไรต่างๆก็จะต้องถูก เยอรมัน เขาเรียกศึกษาได้หมดนะครับ นะ คราวนี้ เรือดำน้ำมันมาเกี่ยวข้องตรงนี้ตอนปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด เนี่ย นะฮะอเมริกาก็ อังกฤษเอ้ยเยอรมันเนี่ยยึดฝรั่งเศสได้แล้วนะครับ แล้วก็อเมริกายังไม่ได้ร่วมสงครามนะฮะเพียงแต่ว่า เยอรมันก็รู้ดีว่า ฮิตเลอร์ก็รู้ดีนะใช้คำว่าฮิตเลอร์ดีกว่านะฮะ ฮิตเลอร์ก็รู้ดีว่าอังกฤษเนี่ยไปดึงพยายามไปดึงอเมริกามาช่วยนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ฮิตเลอร์ต้องทำก่อนก็คือ เอากองเรือโดยเฉพาะเรือดำน้ำเนี่ย มาประจำการที่ฝรั่งเศสเยอะเลยนะครับแล้วก็ส่งเรือ คือพยายามที่จะไม่ให้อเมริกาเนี่ยส่ง อาวุธยุทโธปกรณ์ส่งสินค้ายุทธปัจจัยอะไรมาช่วยอังกฤษนะฮะก็ส่งเรือดำน้ำไป นะครับส่งเรือดำน้ำข้ามไปถึงอเมริกาเลยนะผ่านมหาสมุทรแอตแลนติกเลยนะฮะไป จังก้าอยู่หลายๆเมือง ทางฝั่ง ตะวันออกของอเมริกานะครับเพื่ออะไรเพื่อ ยิงเรือสินค้า <laughs> นะฮะคือเรือดำน้ำ กองเรือดำน้ำของฮิตเลอร์ของเยอรมันในตอนนั้นที่ ไปจังก้าอยู่หลายๆเมืองท่าทางตะวันออกของอเมริกาเนี่ยเราเรียกเรือ นั้นว่า ยู หนึ่งสองสาม นะฮะ U-boat นี่ก็คือเรือดำน้ำของเยอรมันซึ่งมีชื่อเสียงมากนะครับท่านผู้ฟังไปลองค้นดูนะ U-boat หนึ่งสองสาม รหัสเขานะครับมีโอเรือดำน้ำ หลายร้อยเป็นร้อยลำนะฮะที่ส่งไปแล้วก็เน้นโจมตีเรือสินค้า ที่เข้าออกเมืองท่าต่างๆของอเมริกาเพราะว่า ต้องการที่จะไม่ให้สินค้าเหล่านั้นเนี่ยถูกส่งมาช่วยอังกฤษนะฮะ นี่ก็คือน่าจะเป็นประเด็นสำคัญที่ฮิตเลอร์น่าจะพลาดนะฮะตรงที่อเมริกาก็อยากจะขายของนั่นแหละ แต่สุดท้ายมาโจมตีกันถึง นะมาถึง นิวยอร์กเนี่ยมาถึงเมือง ทางฝั่งตะวันออกเลยนะครับแต่ อาจจะไม่ใช่นิวยอร์กนะฮะ ก็คือ มาโจมตีกันถึงนี่เลยก็ เหมือนกับอเมริกาก็ถูกลากเข้าไปใน เข้าสู่สงครามไปในตัวนะก็คงทนไม่ได้ด้วยก็ เออแล้วก็โอ้โหเรือสินค้า ถูกจมไป เป็นร้อยๆลำนะฮะคิดดูแล้วกันนะครับเพราะฉะนั้นก็ มันเหมือนกับมาเหยียบ จมูกกันด้วยนะครับ ก็ก็ทำให้อเมริกาเนี่ยก็ต้องส่งเรือรบเอาจริงนะฮะส่งเรือรบมาปราบเรือดำน้ำก่อนเลยนะฮะ กองเรือรบอเมริกาทั้งหมดเนี่ยก็ มหาศาลจริงๆนะฮะแล้วก็ผลิตอาวุธผลิตทุ่นระเบิด อเมริกาก็ไม่เคยคิดนะว่าจะต้องสู้กับเรือดำน้ำนะฮะทุกอย่างก็คิดเอาหน้าเขาเรียกว่าเป็นเหตุการณ์ปัจจุบันทันด่วนนะครับ ก็ต้องคิดค้น ไอ้ตัวทุ่นระเบิดที่จะทำลายเรือดำน้ำอะไรต่างๆนะครับ ใช้ใช้ทั้งเครื่องบินใช้ทั้งเรือรบนะฮะหว่านเป็น หว่านทุ่นระเบิดลงไปเหมือนหว่านแหทีๆเลยนะฮะแล้วก็สุดท้ายก็ทำลาย เรือดำน้ำของ เยอรมันได้ราบคาบนะฮะแล้วก็เดินทางมาช่วยอังกฤษ ได้เป็นผลสำเร็จนะครับ เหตุใดที่ เรือดำน้ำ ยู หนึ่งสองสาม ของเยอรมันเนี่ยของฮิตเลอร์ถึงถูกทำลายได้ ได้อย่างมีประสิทธิภาพเช่นนั้นนะเพราะว่า นี่ไง มาดูเรือดำน้ำเทคโนโลยีเรือดำน้ำในยุคนั้นกันครับ เรือดำน้ำในยุคนั้นเนี่ยเป็นเรือดำน้ำพลังงานนิวเอ้ยไม่ใช่พลังใช้เครื่องยนต์ดีเซลนะครับใช้เครื่องยนต์ดีเซลในการขับเคลื่อนนะฮะก็ความ ความยาวของเรือดำน้ำส่วนใหญ่ก็จะอยู่ประมาณสักแปดสิบเมตรนะฮะไม่ใหญ่เหมือนในปัจจุบันแต่ว่ามีเยอะนะครับ แล้วก็ เรือดำน้ำจริงๆในยุคนั้นเนี่ย อาวุธหลักๆเขาคือตอร์ปิโดนะครับตอร์ปิโดเพื่อยิงเรือสินค้า ซะส่วนใหญ่นะฮะแล้วก็มี เวลาโผล่มาพ้นน้ำเนี่ยก็จะมีแท่นปืนกล มีแท่นปืนยิงต่อสู้อากาศยานมีแท่นปืนแบบเหมือนยิง ลูกกระสุนน้องๆลูกปืนใหญ่นะฮะใหญ่ๆนะฮะ นะครับก็คือโผล่ผิวน้ำเนี่ยก็สามารถที่จะเอาทหารขึ้นมา ขึ้นมาจับอาวุธนะเพื่อยิงอาวุธหนักไปยัง ข้าศึกได้ด้วยนะครับโดยสรุปก็คือเรือดำน้ำในยุคนั้นของเรือ ยู หนึ่งสองสาม ของเยอรมันเนี่ย มันเป็นเรือดำน้ำจริงแต่ว่าดำหนึ่งคือดำไม่ลึก นะครับแล้วการโจมตีเนี่ยเป็นการโจมตีที่บริเวณน้ำตื้นไม่ใช่น้ำตื้นเขาเรียกพี่ผิวน้ำนะฮะ นะก็คือ เรือดำน้ำไม่ได้ถูกออกแบบมาให้ดำลึกจนกระทั่งหนีทุ่นระเบิดได้ไม่ใช่นะฮะคือเป็นเรือดำน้ำที่ น่าจะเป็นเรือที่วิ่งบน แบบต่ำกว่าผิวน้ำลงไป นะฮะคือมองไกลๆมองไม่เห็น นะครับแต่ถ้า ถ้าเอาไอ้ ทุ่นระเบิดหว่านลงไปเนี่ยโดนทุกลำนะครับเพราะว่ามันมันมันดำได้ไม่ลึกนะครับ แล้วก็ลักษณะการยิงตอร์ปิโดเนี่ยเนื่องจากเป็น ต้องยิงตอร์ปิโดเข้าไปที่เรือ ข้าศึกนะเรือสินค้านะที่บริเวณใต้ท้องเรือใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเรือดำน้ำ จะต้องอยู่ใน position คือใกล้ๆผิวน้ำใช่ไหมครับ พออยู่ใกล้ๆผิวน้ำแล้วก็ยิงตอร์ปิโดไปตอร์ปิโดมันถึงจะไปโดนท้องเรือใช่ไหม ถ้าไป ดำอยู่ลึกๆแล้วยิงตอร์ปิโดไปมันก็ไม่โดนเนี่ย เพราะว่า จรวดสมัยนั้นมันก็ไม่ได้ระบบนำวิถีอะไรมันไม่ได้มีเหมือนอย่างในปัจจุบันนะครับสมัยนั้นก็ยิงต้องเล็งแล้วก็ยิงนะพลาดก็คือพลาดนะครับ มันก็ โดยหลักแล้วเขาก็บอกว่าเรือดำน้ำในยุคนั้นเนี่ยเรือ ยู หนึ่งสองสาม ของฮิตเลอร์ของเยอรมันเนี่ย น่าจะเป็นเรือดำผิวน้ำมากกว่า นะครับแล้วก็ใช้วิธีการต่อสู้ที่ใกล้ๆผิวน้ำเพียงแต่ว่า ไม่ต้องกลัวน้ำเข้านะเพราะว่าเป็นเรือที่ดำได้ นะครับแล้วก็ พอยิงจรวดหมดแล้วเนี่ยเราไปดูสารคดีนะฮะ ผมก็ไปตามดูสารคดีหลายเรื่องนะก็เพราะว่ายิงตอร์ปิโดหมดแล้วเนี่ยนะฮะบางทีก็ ผู้การเรือนี่แบบผู้การเรือดำน้ำนี่เป็นเยอรมันนี่คือเขาเรียกว่าต้องคัดมาแล้วนะฮะคน อย่างที่เคยคุยกันนะว่าคลิปนะว่าเจ้าหน้าที่ประจำการเรือดำน้ำนี่ต้อง คือต้องต้องเป็นมากกว่าทหารเรือนะครับคือความบ้าบินความเก่งความ สามารถเนี่ยต้องคูณสองคูณสามเลยคือต้องคัดมาจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นยิงยิงตอร์ปิโดหมดแล้วเนี่ย เอาเรือดำน้ำขึ้นมาบนผิว นะครับแล้วก็เอาทหารเรือเนี่ยทหารเรือดำน้ำเนี่ยขึ้นมานะยิงปืนกลยิงปืนใหญ่ ขนาดเล็กเนี่ยนะที่อยู่ประจำอยู่บนเขาเรียกบนดาดฟ้าเรือเนี่ย ยิง พูดง่ายๆว่า ใช้เรือดำน้ำเป็นเรือผิวน้ำ เหมือนปกติเลยนะครับแล้วก็ยิงสำเร็จด้วยนะฮะ นะจมได้อีกหลายลำนะครับเขาบอกว่า แค่สองปีช่วงนั้นนะ นะช่วงที่อเมริกาจะเข้าสู่สงครามหรือไม่เข้าเลยนะฮะรวม คือ <coughs> เรืออูหนึ่งสองสามของเยอรมันเนี่ย ทำลายเรือสินค้าไว้ได้ถึงสี่ร้อยลำนะครับเป็นปริมาณมากมากจริงๆนะครับเพราะฉะนั้น แต่สุดท้ายพออเมริกาเอาจริงนะฮะส่งเรือ เรือรบขนาดใหญ่มาปราบเนี่ยเพราะเรือดำน้ำส่วนใหญ่ลำไม่ใหญ่นะฮะ ลำไม่เกินแปดสิบเมตรแล้วก็ดำไม่ได้ลึกนะครับ แล้วก็ใช้เครื่องยนต์ดีเซลด้วย นะหนีไม่ได้ไกลนะบางทีก็น้ำมันหมด <laughs> ใช่ไหมครับเพราะว่า เพราะว่ามันไม่เหมือนเรือดำน้ำพลังงานนิวเคลียร์ปัจจุบันซึ่งไม่มีเชื้อไม่มีคำว่าเชื้อเพลิงหมดนะฮะไปไหนก็ได้ไกลมากเพราะฉะนั้นอะไรที่ใช้น้ำมันก็ สุดท้ายก็ก็น้ำมันหมดก็ก็กลายเป็นเศษเหล็กนะฮะก็ถูก โยนถูกทั้งเครื่องบินถูกทั้งเรือรบบนผิวน้ำนะฮะ นะปล่อยตอร์ปิโดเข้าใส่หรือไม่ก็ โยนทุ่นระเบิดเข้าใส่นะครับก็ ราบนะฮะแล้วก็ในที่สุดอเมริกาก็ข้ามมาช่วยอังกฤษ รบกับเยอรมันได้แล้วก็ชนะสงครามโลกครั้งที่สอง ไปในที่สุดนะครับ นั่นก็คือสงครามเรือดำน้ำ หนักๆครั้งแรกของโลกเลยนะก็ต้องบอกว่าเริ่มที่ ช่วงเริ่มต้นของสงครามโลกครั้งที่สองแล้วก็เป็นชนวน อันหนึ่งที่ทำให้อเมริกาต้อง เข้ามาช่วยอังกฤษเต็มตัวนะครับก็ หวังว่าจะได้ความรู้ความเพลิดเพลินจากข้อมูลเหล่านี้นะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ